กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing มากับความสวยงามของรถทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วหนึ่งคันนะสำหรับวันนี้นะเป็นรถ BMW Series 5 นะฮะหน้าเริ่มเทิมเลยแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยตอนนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ยดีมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะกับรถยนต์ที่ให้ความหรูหราและอีกอย่างหนึ่งคันนี้นะครับ 530e นะครับห้อยท้ายด้วย E คือเป็นตัวไปเป็นตัวเสียบปลั๊กนี่เองก็คือตัวไฮบริดนี่นะฮะอันนี้นะครับก็จะมี ที่เสียบปลั๊กอยู่ตรงนี้สำหรับคันนี้นะครับเคลือบแก้วใน step Mega Ceramic Pro นะฮะใช้เวลาในการทำประมาณวันครึ่งถึง 2 วันนะครับก็ให้ความเงาใสที่ท่านเห็นสีขาวก็เงาได้ตามคอนเซปต์ของเรานะครับอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะครับใช้เวลาในการทำทั้งสิ้น 2 วันนะครับสำหรับสีขาวของ BMW เนี่ยจะบอกว่าสีขาวของเขาจะนวลๆตานะครับทำให้สีออกมาลักษณะอย่างนี้ แต่เวลาออกแดดแล้วจะดูสว่างและก็ใสนะครับผมต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากนะครับที่ให้ความไว้วางใจกันมาโดยตลอดนะครับคันนี้นะครับเป็นคันที่ 3 ที่ 4 ของบ้านแล้วนะครับแล้วก็เป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆจริง ๆ เลยนะฮะคันนี้นะครับสำหรับ BMW ตัวนี้นะครับ ใช้เวลาที่ไม่มากเพราะว่าลูกค้าออกจากศูนย์มาก็มาถึงที่เราเลยนะครับใช้เวลาในการทำที่ไม่มากเพราะว่าหนึ่งในส่วนของตัวงานเราก็ไม่ต้องทำให้มันเยอะเกินไปนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพของน้ำยาอบเต็มที่ฉาบเต็มที่เพราะเวลาเราเหลืออย่างเต็มที่นะครับทำให้งานออกมาได้สวยงามอย่างที่ท่านเห็นณตอนนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้นะครับ 0875315595 นะฮะมิกกี้ยินดีให้บริการร้านตั้งอยู่ในอำเภอคลองหลวงนะครับตรงข้ามวัดพระธรรมกายเลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจจองคิวหรือจะ walk in เข้ามาก็ได้นะครับโทรติดต่อสอบถามกันก่อนเหมือนเดิมเบอร์ 0875315595 มิกกี้นี้ให้บริการเหมือนเดิมครับวันนี้มิกกี้ RPM ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ